คลังเริ่มแล้ว ไล่ยึดเงินเยียวยา 15,000 บาท คืนทั้งหมดจาก 3 อาชีพนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่มีผู้ที่ได้รับหนังสือจากสสค.โดยในหนังสือระบุว่าตามที่กระทรวงการคลังมีมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน และท่านได้แสดงความประสงค์สละสิทธิ์การได้รับเงินชดเชย เพื่อให้การดำเนินการสละสิทธิ์เป็นไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ขอให้ท่านดำเนินการคืนเงินชดเชยรายได้ที่ท่านได้รับแล้วทั้งหมดภายใน 7 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ และให้ชำระเงินผ่านช่องทางโมบายแบงกิ้งและ ATM ของธนาคารใดก็ได้นั้น ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับผู้ที่สละสิทธิ์ต้องคืนเงินเยียวยา 5,000 บาทให้คลังภายใน 7 วัน หลังได้รับหนังสือแจ้งเตือน แต่ถ้าหากไม่คืนภายใน 7 วัน ทางกระทรวงการคลังจะส่งหนังสือเตือนอีก1ครั้งเมื่อครบกำหนด 1 เดือน ถ้ายังไม่คืนเงินอีกนั้น ก็ต้องพิจารณาดำเนินการกันอีกต่อไป แต่เบื้องต้นยังไม่ได้มีโทษ เพราะเป็นการขอความร่วมมือให้มาคืน เนื่องจากท่านที่ได้รับจดหมาย มีความประสงค์ขอสละสิทธิ์ ทางเราจึงเตือนไปว่าการขอสละสิทธิ์ของท่านสมบูรณ์แล้ว กรุณาคืนเงินที่ได้รับไปด้วย จริงๆทางเราได้ส่ง SMS ไปแจ้งเตือนก่อนหน้านี้แล้วโดยส่งจดหมายเป็นทางการตามไปทีหลัง สำหรับกรณีสาวออกมาโพสต์ข้อความว่าทำงานรัฐวิสาหกิจโดนตรวจสอบย้อนหลังให้นำเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันคืนสำหรับในกรณีนี้นั้นก็มีอยู่จริง เนื่องจากข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือเจ้าพนักงานของรัฐไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เราช่วยตั้งแต่แรกไม่ใช่กลุ่มประกอบอาชีพอิสระหรือตกงานซึ่งคนทั้งประเทศได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จริงแต่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจยังมีเงินเดือนเท่าเดิมยังไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาตั้งแต่แรก ทั้งนี้เมื่อไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่แรกแล้วไปลงทะเบียนจึงต้องคืนเงินสำหรับช่วงแรกทางเราทำงานแข่งกับเวลาอยากให้เงินเยียวยาถึงมือพี่น้องโดยเร็วที่สุดซึ่งตอนนี้ทางเราได้กลับมาตรวจสอบย้อนหลังแล้วเพราะถ้าตรวจสอบตั้งแต่ต้นจะทำให้การจ่ายเงินนั้นล่าช้า อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบ ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วมาลงทะเบียน เนื่องจากรัฐวิสาหกิจมีหลายแห่งสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์เราไม่ทิ้งกัน แม้จะได้รับเงินเยียวยาไปครบหมดแล้วจำนวน 15,000 บาท ก็ยังมีสิทธิ์คืนเงินเช่นกัน ถ้าหากพบเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือเจ้าพนักงานของรัฐ นายลวรณกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ